ผมก็ จะมาสอน ทำเผ่านะครับ วี หนึ่งจนถึง วี สามนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับผม วิธีการทำเผ่านั้นนะครับ ต้อง มา อย่างแรกต้อง มาสุ่มเผ่านะครับ วิธีการสุ่มก็ใช้ fragment ครับ fragment สามหมื่นนะครับ โดยการสุ่มแต่ละครั้งเนาะ นะครับ ผม ได้เผาแล้วก็ ไปที่เกาะ เกาะ กิมโซนเลย เกาะตรงเนี้ย ที่มีมีเถาวัลย์เยอะๆนะครับ ผม ไปเลย อยู่ทางนี้ครับ ไม่ใช่อยู่ทางนี้ เสร็จแล้วทีนี้ ให้ ทุกคนคุยกับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดินไปคุยเลยครับ หลังจากนั้น ก็ กดตรงนี้ครับ อันนี้ผมก็ได้ทำ วี สองไปแล้วนะครับ วี สองต้องไปอันนี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะ โอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมจบนะครับทุกคน อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ ตีโดฟามิงโก้นะครับ มาคุยกับตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อขออีเวอร์เผา คุยตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ฟามิงโก้สิแต่ต้องขอไว้มัน จบที่สุด ทุกคนมือใหม่ใช่ไหม ก็ให้มากด แล้ว อ่าโอเค ยังลบไม่เกลี้ยงทุกคน ตรงนี้ให้เข้าไปเลย ครับ อ่าโอเค มารับเคลสตรงนี้นะครับติดตามผมนะครับ แต่อันนี้ผมทำแล้วนะครับ ตั้งแต่ ทำเผา วี สอง ครับ แค่อันนี้เผา วี สองก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเผา วี สามนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ เผาที่ผมใช้อยู่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้แน่ๆเลย ไม่ใช่ครับ ที่ใครยังไม่มีอันนี้นะบอสเอ่อยังไม่ตีบอสเจเรมี่นะ เจเรมี่หรืออะไรเขาเรียกนะ เจเรมี่ อ๋อโดฟามิงโก้ โด โดฟามิงโก้นะทุกคน โดฟามิงโก้นะครับ ให้ขึ้นมาตีตรงนี้เลยครับ แล้วถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ครั้งแรกเอาผลหลักล้านมาคุยตรงนี้แต่ผมคุยไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคครับ แล้วมันก็จะ เปิดประตูทางออกตรงนี้เลย ฟลามิงโก้เกิดพอดี ก็มาตีครับ พอตีเสร็จก็ ไปที่ตรงนี้เลยครับ ตามผมมาเลย โอเคของของนะครับ โอเคครับ หานะครับ หานะครับ ไม่ได้ครับ โอเคนะครับ กดที่ตรงนี้เลย ก็ มากดที่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ผมทำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ พอเวลาอันนี้เสร็จก็ ง่ายมากเลยครับผม ผมก็แค่ ไป เก็บกล่องสามสิบกล่องนะครับ สำหรับแค่นี้ นะครับ ผมนะ ส่วนเผา วี สี่ นะครับเดี๋ยวผมค่อย มาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเผา วี สี่ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ขึ้น อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย